สวัสดีครับ ชาวราศีกรกฎครับมาดูกันครับว่าดาวเสาร์ย้ายวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับ จากราศีมังกรไปราศีกุมนะครับ จะส่งผลอย่างไรนะครับ ต่อชาวราศีกรกฎบ้างนะครับ หรือต่อพลังงานของตัวคุณบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงมีสัญญาณอะไรนะครับ ที่จะเข้ามาครับ ก็มาดูกัน คุณจะอยู่ในราศีนะครับ หรือลัคนากรกฎก็ได้ ยึดตามที่คุณยึดได้เลยนะครับ อิทธิพลของดาวเสาร์ย้ายเนี่ยส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีกรกฎครับ Aries ครับ Action นะครับ การเริ่มต้นนะครับอืมนี่ Night House ครับ Exploration ดาวเสาร์เคลื่อนย้าย ดาวเสาร์โยกย้ายนะครับ ส่งผลอย่างไรต่อชาวกรกฎบ้างครับ หลังจากวันที่หนึ่งมีนาเป็นต้นไปนะครับ Aries อีกแล้วนะครับ Clear Your Motion ครับ ธาตุไฟขึ้นมานะครับ ธาตุไฟก็คือความกระตือรือร้น คือ passion การ action การกระทำนะครับ ที่มันเป็นสิ่งดีๆ ต่อตัวคุณครับ อืม <laughs> มี Aries อีกแล้วนะครับ New Moon in อ่า New Moon in Aries ครับ Go for it ครับ แล้วก็มีนะครับ Go deeper ครับ ไพ่ใบนี้ติดลงมา ต้องบอกว่าสัญญาณที่เข้ามาเนี่ยสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ คือการกระทำนั่นเอง คือการ action บางคนอาจจะแบบออกไปนะครับทำอะไรใหม่ๆนะครับ ออกไปตามเป้าหมายทำตามความฝันนะครับ ในไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่ธาตุไฟทั้งหมดเลยนะครับ แต่ตัวคุณอยู่ในราชาวราศีของธาตุน้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยธาตุไฟครับมันพูดถึงการลงมือทำการกระทำการ action ใช่ไหมครับ แล้วมันก็มาสมดุลนะครับกับธาตุน้ำนะครับ ที่มันเป็นเชิงของจิตวิญญาณ อารมณ์ความรู้สึกของคุณ ดังนั้นนะครับการทำตามความเขาเรียกว่าสัญชาตญาณหรือจิตวิญญาณของคุณเนี่ยก็อาจจะบอกกับคุณครับว่ามันมีอิทธิพลถึงตรงนี้นะครับไพ่ใบนี้เนี่ยมันอาจจะกำลังบอกคุณว่ากำลังจะเคลื่อนย้ายเข้าสู่เส้นทางที่ดีขึ้น ไปสู่สิ่งใหม่นะครับ ไปสู่ชีวิตใหม่ที่มากขึ้น คุณกำลังอยู่ในพลังงานที่แท้จริงของตัวคุณ การไปถึงเป้าหมายอะไรต่างๆ แต่แน่นอนครับอารมณ์ของคุณเนี่ย Control your emotion บางครั้งอะครับอารมณ์ของคุณ ถ้าตามอารมณ์มากจนเกินไปอย่างเช่นถ้ามันเป็นอารมณ์แบบหงุดหงิดอารมณ์โกรธหรืออารมณ์ที่มันไม่ดีแล้วคุณไปตามมันมากจนเกินไปอันนั้นไม่ดีแต่ให้คุณ follow อะครับอารมณ์ของคุณ ถ้ามันเป็นทิศทางที่บวกให้คุณตามมันไปเลยอะครับมันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณบางคนเป็นการเริ่มต้นนะครับสำหรับชีวิตใหม่ๆนะครับงานใหม่ได้ไหมได้ครับหรือการเริ่มต้นไพ่ใบนี้ Aries อะผมรู้สึกว่าเหมือนคุณกำลัง เข้าถึงศักยภาพของตัวคุณความเก่งความสามารถหรือการเคลียร์เห็นในเส้นทางชีวิตของตัวคุณมากขึ้นไม่กลัวครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นไพ่ของความไม่กลัว นะครับเพราะอะไรคำว่า go deeper เนี่ย บางคนครับเราชาวราศีกรกฎคุณฝึกจิตคุณพัฒนาจิตวิญญาณคุณพัฒนาตัวเองครับในโลกภายในทั้งหมด มันก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางสำหรับคุณไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับใน House นะครับตรงนี้ exploration ครับ บ้านที่เก้านะครับมันพูดถึงการเดินทางนะครับแรงบันดาลใจหรือการเติบโตครับส่วนบุคคลของคุณนะครับหรือ personal goal นั่นเองนะครับ เราก็พูดถึงเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยถ้าถามว่าหลังจากนี้มีการเดินทางเกิดขึ้นไหมมันมีการเดินทางเกิดขึ้นมาการเดินทางทั้งในเรื่องของงานการเรียนนะครับ ไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนใช่ไหมไปต่างประเทศต่างประเทศมาไทย ผมรู้สึกว่าเหมือนคุณเห็น โฟกัสของตัวเองแล้วตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกมันเป็นดวงตาของคุณนะครับมันอาจจะเป็นวิสัยทัศน์ของคุณก็ได้ครับที่เออมันเริ่มมันเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ มันเริ่มแบบมีสมาธิจดจ่อมากขึ้นว่าจะต้องทำอะไรจะต้องใช้กระบวนการไหนครับหรือ กระบวนการไหนเพื่อความสำเร็จของคุณนะครับมันคือ step ของการที่คุณออกจาก comfort zone ของตัวคุณได้ด้วยสำหรับบางคนนะครับมันคือ step ของการที่คุณไปในสถานที่ใหม่ๆเปลี่ยนตำแหน่งได้ไหมได้หรือถ้าไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งในเรื่องของงานเปลี่ยนวิธีคิดหรือเปลี่ยนมุมมองของคุณอะไรเหล่านี้นะครับอืม เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าสัญญาณนะครับของดาวเสาร์ย้ายเนี่ยส่งผลอะไรต่อชาวราศีกรกฎได้บ้างนะครับ ผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ ดาวเสาร์เคลื่อนย้ายดาวเสาร์โยกย้ายส่งอิทธิพลอะไรต่อชาวราศีกรกฎหลังจากวันที่หนึ่งมีนานะครับเนี่ยครับ Page of Coins ครับ คุณเริ่มเห็นครับเห็นถึง สิ่งดีๆในตัวคุณเห็นถึงศักยภาพเห็นถึงช่องทางเห็นถึงทางออกเนี่ยครับ King of Coins นะครับช่องทางการเติบโตนะครับ Justice ครับ การตัดสินใจครับ Choice ทางเลือกก็ขึ้นมาให้กับคุณนะครับ Three of Coins ครับ เงินนะครับความสมัครสมานสามัคคีการช่วยเหลือการแบ่งปันนะครับการ support มีคนเข้ามา support คุณแน่นอนนะครับอาจจะเป็น คนที่สำคัญในชีวิตของคุณนะครับ หรือคุณมีต้นแบบแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอะครับ Ten of Cups ครับ แล้วก็มี The World เนี่ย bottom deck ของคุณนะครับเป็น The World นะครับ ต้องบอกว่านะครับสัญญาณตรงนี้เนี่ยที่เข้ามาสำหรับคุณหรือการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในการเติบโตของคุณจริงๆ ในความสำเร็จของคุณชื่อเสียงครับ คุณมีชื่อเสียงโดดเด่น ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าในสิ่งที่คุณทำ หรืองานในธุรกิจที่คุณทำอยู่แล้วครับ เออ มีคนเห็นคุณ มันมีเหมือนแสงสว่างส่องลงมาที่คุณมากขึ้นนะครับ มันมีเหมือนคำว่าความสำเร็จเกิดขึ้นมามากขึ้น บางคนอาจจะต้องตัดสินใจนะครับต่างๆ แต่การตัดสินใจของคุณอย่างมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม และอย่างรู้เป้าหมายของตัวคุณ มันจะนำมาซึ่งการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับคุณ ดาวเสาร์โยกย้ายตรงนี้เนี่ยส่งผลต่อความมั่นค่ามั่งคั่งนะครับทางการเงินของคุณ มั่นคงทางการเงินของคุณ การที่ผมบอกว่ามั่งคั่ง มั่นคงทางการเงินเนี่ย ต้องไปดู ความจริงนะครับของสิ่งที่คุณกำลังทำด้วยว่าจะนำเงินเข้ามาหาคุณมากแค่ไหน ความสำเร็จของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยความมั่งคั่งอ่าความมั่งคั่ง นะครับร่ำรวยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่มันจะดีขึ้นสำหรับทุกๆคนนะครับ Page of Coins ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนครับว่า คุณ ออกจาก safe zone ของตัวเองแน่นอนนะครับ คุณกำลังแบบจะเริ่มต้นสร้างชีวิตที่ดีขึ้น เริ่มต้นสร้างชื่อเสียง เริ่มต้นสร้างธุรกิจ บางคนไปเรียนอะไรมานะครับ จะเริ่มต้นหรือปล่อยผลงานหรือปล่อยชิ้นงานของคุณออกมาในช่วงนี้นะครับ อาจจะเป็นครีเอเตอร์นะครับทำช่องหรืออะไรก็ได้ หรืออะไรที่คุณไปเรียนมาละ คุณรู้สึกว่า มันพร้อมละนะครับ คุณอาจจะไม่พร้อมหรอก แต่คุณรู้สึกว่าต้องปล่อยละ ต้องทำละ ต้องลงมือทำละนะครับ มันเป็นคำว่าต้องลงมือทำแล้วครับ หลังจากนี้เพราะว่ามันเป็นทิศทางที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ในช่วงแรกบางคนนะครับ สิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่ามันไม่ได้มีผล เอ่อหรือเห็นภาพ ที่มันใหญ่นะครับ มันเริ่มเริ่มสะสมหรือเห็นภาพของ เงินนะครับ เห็นถึงโอกาสต่างๆเนี่ยมากขึ้น เหมือนเหมือนผมทำช่องอะครับ คือ มันต้องไปเรื่อยๆจริงๆนะครับ ถ้าเราแบบคาดหวังว่าเฮ้ย ลงไปแล้วทำไปแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องแบบได้ผู้ติดตามเลยนะครับ เครียดมากๆนะครับ แบบคุณจะท้อเลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นบางคนที่เริ่มทำ YouTube เหมือนกันนะครับ แบบ เขาไปคาดหวังที่จะต้องได้เงินเลยนะครับ แต่ กระบวนการต่างๆกว่าที่จะได้เงินนะครับ กระบวนการของการทำอย่างสม่ำเสมอเขาลืมโฟกัสตรงนั้นไป เขาอาจจะทำสิ่งที่มีความสุขอะครับ แต่เมื่อทำไปมันไม่ได้เห็น เห็นสิ่งที่เขาคาดหวังอะ ทุกคนจะท้อทุกคนจะเหนื่อยทุกคนจะบ่นแล้วทุกคนก็จะล้มเลิกมันไปครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ก็ตามครับคุณอย่าโฟกัสแค่เม็ดเงินครับ กำไรของคุณมันอาจจะเป็นเงินก็จริงแต่มันจะมีกำไรอื่นอีกครับอาจจะเป็น ลูกค้าของคุณที่มาเรื่อยๆเรื่อยๆลูกค้าประจำอะไรต่างๆของคุณที่มาเรื่อยๆมาอุดหนุนคุณเรื่อยๆนั่นแสดงว่าธุรกิจหรืองานหรือสิ่งที่คุณขายอ่ะมันไปรอดแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ย กระบวนการในแต่ละช่วงกระบวนการในปัจจุบันของคุณนั่นแหละครับที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายอ่ะคุณต้องใช้ความคิดแบบไหนคุณต้องมีมุมมองแบบไหนคุณต้อง ลงมือมากแค่ไหนนะครับมันคือ มันคือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้นะครับในในในแต่ละธุรกิจของคุณในแต่ละกิจการของคุณนั่นเอง แต่นะครับสำหรับคนเนี่ยผมรู้สึกว่าชาวราศีกรกฎ มีเสน่ห์นะครับมากขึ้นมันเหมือนพลังงานของคุณเปิด จิตใจคุณเปิดหัวใจคุณเปิดความคิดคุณเปิดนะครับเปิดอะไรเปิดรับทุกๆความเป็นไปได้เข้ามา ความรักความสัมพันธ์นะครับมีคนเข้ามาไหมมีมีคนหลงเสน่ห์คุณไหมมีนะครับมีคนชอบคุณไหมมีหรือคุณอาจจะไปชอบคนอื่นก็มีนะครับแล้วก็มีมีเหมือนคำว่าช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับมันอาจจะเป็นคู่คุณ หรือคุณกำลังแบบจะเปิดธุรกิจกับคู่คุณพ่อแม่พี่น้องที่บ้านอะไรต่างๆเกี่ยวกับคนใกล้ชิดเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะครับลูกน้องนะครับต่างๆเหล่านี้ความ การร่วมมือกันนะครับเออมันมีคำว่าความร่วมมือกันความช่วยเหลือกันแล้วมันไปต่อได้นะครับ ในธุรกิจหรือในงานในชีวิตของคุณมันมีแบบ เหมือนเหมือนการช่วยเหลือเข้ามากัลยาณมิตรที่ดีเข้ามากฎแรงดึงดูดมันไม่ได้ทำงานแค่เงินหรือสิ่งที่คุณปรารถนากฎแรงดึงดูดทำงานกับบุคคลได้ด้วย คุณเป็นคนแบบไหนนะครับคุณจะดึงดูดคนที่เหมือนกันกับคุณมาคุณลองสังเกตดูเลยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะครับคุณไปที่ไหนคุณก็จะเจอคนจิตใจดีหรือเจอคนที่ไม่ดีคุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันแปลกๆนะรู้สึกว่ามันเหมือนมีพลังงานป้องกันตัวคุณเองว่าคุณจะรู้ว่าคนนี้มาไม่ดีนะครับเขาก็จะออกไปเอง คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับคุณแค่เป็นพลังงานที่ดีกว่านะครับหรือพลังงานที่สูงกว่าพลังงานที่สูงกว่าตรงนี้คือไม่ได้คุณสูงกว่าเขานะครับหมายถึงพลังงานของความสุขพลังงานของการคิดดีพลังงานของการทำดีพูดดีต่างๆนะครับให้อยู่สูงกว่าเขานะครับแต่ถ้าคุณลองสังเกตถ้ามีคนมา ด่าคุณว่าคุณแล้วคุณไปโต้ตอบกลับคุณลองเห็นเห็นได้ทั่วไปในข่าวเวลาคนทะเลาะกันคุณเห็นไหมครับ พลังงานมันเหมือนกัน <laughs> ก็เลยทะเลาะกันนะครับ หรืออัตตามันโต้ตอบกับอัตตานั่นเองนะครับมันก็คือด่ากัน ทุบตีกันยิงกันหรือต่างๆ เพราะว่าอัตตามันทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ มนุษย์เราถูกอัตตาครอบงำเยอะมากๆครับ อีโก้นะครับ ฉันต้องดี ฉันต้องเด่น นะครับ ฉันต้องถูกนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มันก็อยู่ในในกระบวนการของการที่อัตตามันทำงานนั่นเอง แต่สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ หลังจากหนึ่งเดือนนี้เนี่ยดาวเสาร์ย้ายนะครับ ส่งผลทิศทางที่ดีนะครับสำหรับคุณเป็นภาพรวมแล้วกันนะครับ ว่าดีสำหรับคุณ ดาวเสาร์ย้ายครับ ส่งผลอะไรต่อชาวราศีกรกฎบ้างนะครับ นี่เลย Ancestral Realm ครับ Karmic Release Healing the Lineage Boundary ครับ Ancestral Realm เนี่ยมันคือ อันนี้น่าจะเป็น สถานที่ไหนแท็กซี่นะครับ ที่เป็นเหมือน เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับ เกี่ยวกับ บรรพชน เกี่ยวกับบรรพบุรุษของเรานะครับ ไพ่ใบนี้ Hall of Amethyst Initiation Secrets Reverse Treasure Uncover แล้วก็ Initiation นะครับ ถ้าถามว่าสัญญาณอะไรเข้ามาเนี่ยสำหรับชาวราศีกรกฎหรือมีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณนะครับ ผมรู้สึกว่ามันคือการที่คุณออกจากกรอบความเชื่อเก่า Karmic Release ครับ กรรมในอดีตนะครับ คุณมีความเชื่อเรื่องกรรมในอดีตแน่นอน ทุกๆคนมีความเชื่อและมีความกลัวเกี่ยวกับกรรมในอดีตที่มันส่งผลต่อตัวเรานะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมออกจากความกลัวตรงนั้น ผมรู้สึกว่าผมต้องออกอะครับ ผมรู้สึกว่าทำไมเราต้องมาติดอยู่กับเรื่องของกรรมในอดีต แล้วทำให้ชีวิตของเราไม่ดีขึ้นนะครับ มัน มันสำหรับผมมันมีความสงสัยอยู่ มัน มัน มันมีความแบบ เจ้ากรรมนายเวรจะตามเรา ตามแบบตามฆ่าเราอะไรต่างๆได้ไหมนะครับ ผมเชื่อในเรื่องของพลังงานของความคิดมากๆนะครับ คือเราคิดแบบไหนเป็นแบบนั้น อย่างเช่น เราชอบคิดกันนะครับ มัน ว่าเนี่ยวันนี้หัวเราะมาก วันนี้มีความสุขมาก เดี๋ยวพอตกเย็นไปต้องมีเรื่องแบบทุกข์ใจเสียใจแน่เลย แล้วมันก็เป็นแบบนั้น คุณลองดูครับว่า คุณเป็นคนใส่ mindset นี้เข้าไปเอง คุณเป็นคนใส่พลังงานแบบนี้เข้าไปในชีวิตของตัวคุณเองนะครับ มันก็เลย ต้องเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย การ release ครับ release พลังงานของ เอ่อ กรรมในอดีตนะครับ ความทุกข์ในอดีต การปลดปล่อยตัวเองออกมาครับ จากพันธการนะครับ หรือปมต่างๆในอดีตนะครับ ของคุณเนี่ย มันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องไปเริ่มต้นใหม่ มันเป็นไพ่ของการ healing ได้ด้วย มันเป็นไพ่ของการพัฒนาจิตวิญญาณในโลกภายในได้ด้วยนะครับ หรือเป็นการ protect พลังงานของตัวคุณได้ด้วยนะครับ ในไพ่ใบนี้ เดี๋ยวลองมาดูเพิ่มเติมนะครับ ว่ามีอะไรอีกบ้าง อืม มันคือความไว้วางใจนะครับ หรือการปลดล็อกพลังงานของความรักของตัวคุณนะครับ หรือไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะครับ เกี่ยวกับการให้อภัย เกี่ยวกับความรักนะครับ เกี่ยวกับการตัดสินใจต่างๆในชีวิตของคุณก็มีนะครับ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ คุณเติบเราเราเติบโตมาจาก หลายๆประสบการณ์ชีวิตนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดใช่ไหมครับ มันเป็นความเชื่อที่แบบเราต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้ มันมันมีกรอบของสังคม ความคิดของสังคมหรือแม้แต่ศาสนาก็ตามนะครับ ที่ จำกัดเราไว้ว่าแบบนี้ดีแบบนี้ไม่ดีบาปบุญตกนรกขึ้นสวรรค์ มันอยู่ในกระบวนการแบบนี้หมดนะครับ ถามว่า มันมีกรอบของความกลัวอยู่ด้วยไหมเนี่ยสำหรับผมนะ อันนี้สำหรับผมคนเดียวผมรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเออในเชิงของ ศาสนามันมันมีบางอย่างที่มันจำกัด อิสรภาพของจิตวิญญาณของเราไว้อยู่อะครับแบบ คือถ้าคุณตื่นรู้หรือรู้ตัวทั่วพร้อมคุณจะรู้ครับว่าอะไรดีอะไรไม่ดีคุณจะ กระทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างมีสติมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยบางครั้งนะอันนี้ผมบางครั้งผมไม่ได้โจมตี <laughs> อะไรต่างๆนานาบางครั้งเนี่ย เออมันมีศาสนาที่สร้างข้อจำกัดให้กับเราอยู่นะครับอืม แต่แก่นแท้ของศาสนาจริงๆเลยที่พระพุทธเจ้าสอนหรือศาสดาของแต่ละศาสนาสอนน่ะดีมากๆแล้วครับแต่การแปลออกมานะครับ เพราะว่าเราโหกี่ปีอะครับแปลสารออกมา แต่ละคนเขียนเขาก็มีในมุมมองแตกต่างกันบางครั้งศาสนาก็สร้างความเชื่อนะครับอะไรแบบแปลกๆให้กับเรานะครับอืมมันก็คุณลองดูได้นะครับคุณลองดูได้ในในในข่าวอะไรเหล่านี้เราก็จะเห็นอะไรแบบนั้นนะครับอืม แล้วก็นะครับ Hall of อ่า Amethyst Initiation เอ่อ Initiation เนี่ย Treasure Uncovering แล้วก็ Initiation เนี่ยผมรู้สึกว่า มันคือไพ่ของ High Priestess คือไพ่ขององค์ความรู้หรือตัวรู้ภายในของคุณนะครับก็อาจจะพูดถึงสัญชาตญาณนะครับพูดถึงการนำทางจากจิตวิญญาณของตัวคุณก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นผลกระทบอะครับที่มาปลุก ปลุกให้คุณสนใจในเรื่องราวของเนี่ยโลกภายในมากขึ้นสนใจในเรื่องราวของ เอ่อการเปลี่ยนนะครับจากภายในเพราะว่า ในเชิงของวิทยาศาสตร์นะครับการใช้ชีวิตในกายภาพอ่ะ มัน มันเหมือนแบบยังไงอ่ะผมรู้สึกว่าเหมือน เหมือนวิทยาศาสตร์มันก็พิสูจน์ได้ครับแต่ในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ในโลกของจิตวิญญาณในเรื่องพลังงานบำบัดในเรื่องของพลังงานจักรวาลนะครับเออมันมันต้องใช้ความเชื่อมันต้องใช้ความรู้สึก แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วคุณจะเห็นผลเอง สำหรับผมเนี่ยผมเห็นผลนะครับ ในสิ่งที่ลองนะครับ ลองทำมานะครับ ต่างๆ ลองมาดูกันนะครับ สัญญาณนะครับ ดาวเสาร์โยกย้ายเนี่ยส่งผลอะไรต่อตัวคุณได้บ้าง Magical Power ครับ แล้วก็มี Global นะครับ ไพ่ใบนี้คือการสะท้อนนะครับของตัวคุณเองนะครับ โลกภายในสะท้อนโลกภายนอกนะครับ การกระทำของคุณสะท้อนสิ่งที่จะเข้ามา อย่างเช่นเรื่องกรรม กรรมในปัจจุบันของคุณถ้าคุณกระทำดีนะครับ คุณกระทำสิ่งต่างๆ ด้วยความสุข ด้วยความคิดดี การทำดีพูดดีครับ แน่นอนครับว่ากรรมที่มันตามมาหาคุณในอนาคตมันก็จะเป็นสิ่งดีๆ เหมือนการที่ คุณนะครับ กระทำกรรมในเชิงของการออกกำลังกายแล้วกัน คุณออกกำลังกายออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไปฟิตเนส ไปวิ่งนะครับ หรือไปสร้างกล้ามเนื้อ หรือเปลี่ยนแปลงการกินอาหารรูปแบบการกินอาหาร มันคือกรรม กรรมของการกระทำใช่ไหมครับ แล้วคุณนะครับทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ผลของกรรม ดีๆที่คุณได้สร้างคืออะไร สุขภาพคุณดีขึ้นนะครับ โรคต่างๆ โรคเบาหวาน ความดัน อะไรต่างๆ มันดีขึ้น หรือผลของกรรมจากมโนกรรมของคุณ ก็คือกรรมจากความคิดของคุณ คุณคิดดีนะครับ ต่อตัวคุณ คุณมีมุมมองที่ดีต่อชีวิต คุณ มีความคิดที่ดีต่อคนอื่น คุณยินดีที่จะเห็นคนประสบความสำเร็จ คุณยินดีที่จะเห็นคนมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณยินดีที่ ได้ แบ่งปันบางสิ่งบางอย่างออกไปครับ นี่คือมโนกรรมของคุณ มันก็ส่งผลให้คุณเนี่ย ได้ดึงดูดกับผู้คนดีๆนะครับ คือคุณต้องการอะไรในชีวิตอ่ะ คุณต้องส่งสิ่งนั้นออกไป คุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย ธุรกิจกิจการเติบโต คุณยินดีที่จะเห็นคู่แข่งของคุณเติบโตได้ไหม คุณยินดีที่จะเห็นคนที่ประสบความสำเร็จ ก่อนคุณได้ไหมครับ คุณยินดีที่จะเห็นแฟนเก่าของคุณไป คบกับคนใหม่ได้ไหม มันคือทั้งหมดเลยนะครับ ที่มันเป็นแบบ พลังงานนะครับ ทุกอย่างเป็นพลังงาน เป็น energy หมดเลยนะครับ ดังนั้น กระจกสะท้อนนะครับ สิ่งที่คุณเจอนะครับ มันคือคุณสะท้อนเงาตัวคุณเอง แล้วก็ magical power ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันคือมันเป็นสัญลักษณ์เหมือนนกฟีนิกซ์ใช่ไหมครับ มันเหมือนเป็นการเกิดใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ มันก็อาจจะพูดถึง ดาวเสาร์ย้ายตรงนี้ มันส่งผลให้คุณได้ ได้เกิดใหม่อีกครั้ง ได้มีความสุขอีกครั้ง ได้พบช่องทาง ได้พบเป้าหมายชีวิตของคุณอีกครั้ง ได้ไปในที่ที่คุณอยากไป ได้มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้ สามารถเลือกช้อยเส้นทางตัวเองได้ สามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้ได้ ที่มีความสุขในแบบของคุณได้ครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นข้อความครับ แมสเสจทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีกรกฎก็ขอบคุณทุกๆการ support ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณ ทุกการสนับสนุนต่างๆ แล้วก็ถ้า message ไหนอะไรยังไงนะครับ มันเป็น พลังงานลบๆนะครับ ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ